ชอบนอนก็รักโลกได้ด้วยสตาร์ทอัพสุดเจ๋งจากไทย ทุกคนนอนกันวันละกี่ชั่วโมงครับ แน่นอนว่าบางคนนอนทั้งวันก็อาจจะไม่พอ เจ้าที่นอนที่เราหลงรักเนี่ยแหละ คือหนึ่งในตัวการที่ทำให้โลกร้อนมากขึ้น รู้กันไหมครับว่าตลาดที่นอนที่มันเติบโตขึ้นทุกปีเนี่ย แต่มันถูกนำไปรีไซเคิลจริงๆ แค่ 19%เท่านั้น ส่วนที่เหลือก็กลายเป็นขยะ ซึ่งก็มีหลายเจ้าเลยครับกำลังช่วยลดปัญหานี้ทั้ง IKEA หรือ BASF ของไทยเองก็มีเช่นกันกับนอนนอนสตาร์ทอัพสุดเจ๋งทำธุรกิจให้เช่าที่นอน พร้อมแยกชิ้นส่วนไปรีไซเคิลให้ สามารถเลือกเช่าที่นอนได้ตามมาตรฐานโรงแรมตั้งแต่ระดับ 3 จนถึง 6 ดาว ทั้งบุคคลทั่วไปหรือแบบ B2B เริ่มต้นแค่เดือนละ 89 บาทเท่านั้น ตั้งแต่เปิดใช้บริการมาเขาช่วยลดขยะที่นอนไปแล้วมากกว่า 18.4 ตัน ใครเคยลองใช้บริการแล้วลองคอมเมนต์มารีวิวกันหน่อย ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมเคาะที่หน้าจอ 2 ทีและกดติดตามแค่ 1 นาทีไม่ตกเทรนด์กับ Future Trends ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ